เด็กๆจ๋า
อะไร
แม่มีของเซอร์ไพรส์ อะไรเอ่ย ไหนไหนไหนใช่ที่อยากได้กันไหมอะ
แม่เรียก
โอ้สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าฝากเพื่อนกดติดตามไปด้วยนะ
ว้า วสาใจ
ดูดูดู อุ้ยเธอมีอะไรดูซิมินดา
อาใจ
อุ้ย
สาใจ
ของใครเป็นของใคร นี่นี่มีสีอะไรบ้างไปดูซิไหนไปเทไปเท อุ้ยดูมินดา มินดากรีดการ์ดดีใจมากค่ะเพื่อนไหนพี่เชอมี
มันได้มาหนึ่งตัวแล้ว
ของใครเป็นของใครอะดูซิมันมีกี่ตัวเทซิเทเทเลย มินดานั่งลง โอ้มินดานั่งไม่ติดเลยค่ะไหนพี่เชอมีมีสีอะไรบ้าง โอ้โหโอ้โห โอ้โห เด็กๆ เด็กๆที่บ้านชื่นชอบสปังกี้มากค่ะอ่ะเหนื่อยเหนื่อยพักนั่งพักก่อนลูกอย่าเพิ่งดีใจเยอะ
อ่า อ่าเด็กเขาจะทำตัวนี้ได้ไงอ่ะ
โอ้ยนี่ตัวนี้ตัวอะไรอ่ะดูสิเนี่ยว้ายสีเหลืองที่มีจอนี่
แม่แม่พอ เออเออวันนี้จะแกะตัวนี้ก่อน
พี่เชอมี วันนี้ชอบที่สุดหรือเปล่าเนี่ยในเนี้ยในแก๊งเนี้ย
แม่แม่พอดีอ่า
ไหนแม่ดูซิมันสีฟ้าโอ้ยสีฟ้าตาง่วงนอนอ่ะแกะแกะอ่ะเชอมีฉีกเลย
แม่แม่แกะตัวนี้ แม่ให้แม่ แกะนะ
นะพี่เชอมีให้พี่เชอมีฉีกให้แล้วเรียงเรียง
แม่แม่แกะให้
อ่าอ่าได้ได้ได้พี่เชอมีมาเรียงเลย
เด็ดอ้าว
อุ้ยหิวหิวตัวใหญ่อ่ะอุ้ยถูกใจ
อ้าว
อุ้ยตัวที่สองอุ้ยอันนี้เหมือน orange ของตัวเองอ่ะที่เป็นเต็มเป็นตุ๊กตาน่ะใช่ไหม
เออ
อ๋อนี่อุ้ยตัวนี้ง่วงนอนนะคะ <laughs> ง่วงนอน ตาปือใช่ไหนมินดาตัวสีเหลืองของตัวเองอ่ะว้ายนี่นี่อุ้ยตัวสีเหลืองน่ารัก นี่สีชมพูตาง่วงนอนเหมือนกันเลย
แม่จ๋าแม่แม่เดี๋ยวพลอยเล่นเพลงให้ดูนะแม่จ๋า
โอ้ เออเออแม่พูดผิดสีม่วงโอเคสีม่วง
เออ
โอ้นี่สีดำ
ไม่
โอ
ไม่ใช่สีเทา
้ นี่เท่มากสีดำ
แม่ไม่สีเทา
เอาสีเทาเหรอโอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ไหนมีสีดำไหม
มี แม่แม่ไม่มีตัวสีดำแม่จ๋าแม่กองเนี่ยเนี่ยตัวกอง
ไหนอ่ะอุ้ยนี่สีดำสีดำสีดำตัวโกงเหรอ
ไม่ใช่กอง
อ๋อกองโอ้อ๋อที่พี่ชมีวาดเมื่อวานนี้นี่
กอง
ใช่ไหมที่มันเป็นอาที่เสียบไม้ตีกลองใช่ไหมที่เตงวาดไว้อ่ะเออ
นั่นยืนได้ไหม
ได้ได้ได้โอ้ได้ใช่ไหมมินดา
อาได้ แม่ตีกองได้
โอ้ตีกลองยืนได้ โอ้ โอ้อันนี้ตัวนี้มีจอ เนี่ยเด็กๆมันเอาเสียบดินสอได้นะเอาเสียบดินสอได้
แม่ดูดูตัว
เวลาเราเขียนการบ้านเขียนอะไร เราชอบตัวไหน เราก็ให้เขาเป็นกำลังใจในการทำการบ้านนะคะ เอาไปเสียบไว้ดินสอเลย โอ้ยนี่สีเขียวว้าย ตัวนี้ก็มาเนี่ย ตัวเนี้ย
แม่แกะตัวนี้
เนี่ยอุ้ยเท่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 
แม่แกะ
ได้ได้ได้ค่ะ
ตัวนี้หน่อย
ไหนแม่แกะสีแดงให้ดูดิอุ้ยใกล้หมดยังใกล้หมดยังมีกี่ตัวเนี่ย
แม่แม่พอลี่แกะเจ๊สวย
ไหนเจ๊สวยอยู่ไหน
เจ๊สวยก็สีชมพู
อุ้ยเจ๊สวยสีชมพู <laughs> ไอ้มินาขอดูเจ๊สวยหน่อย
แม่แม่พอลี่จะแกะตัวอะไรแม่แกะตัวนี้
โอ้เจ๊สวยเจ๊สวยหูกระต่ายนะคะอุ้ยสีแดงสีแดง
แล้วก็ตัวสีน้ำเงินพ่อดาวทำอะไร
ไหนไหนอามิดาฉีกออกฉีกออก
เวลาทำการบ้านไงพ่ออยู่งี้
นี่นี่นี่ <laughs> นี่นี่นี่เห็นไหมพ่อทำให้ดูเวลาทำการบ้านเราจะเอาเสียบกับหัวดินสออย่างเงี้ยเห็นไหมลูก โอ้เท่มากเท่มากไหนมินดาสีแดงดูสิ
แม่แม่พอลี่จะแกะตัวสีน้ำเงิน
นี่สีแดง อ่านี่สีน้ำเงินตัวสุดท้ายนะคะ โอ
เต๊๊
เฮลเฮล
เต๊เต๊เต๊
พี่ชามีตัวนี้ตัวที่เธอชอบมากเนี่ยเนี่ยไอตัวเนี้ยที่ใส่เหมือนใส่หมวกใส่ผ้าพันคอเนี่ย อุ้ยเป็นไงคะเด็กๆอุ้ยถูกใจมากจุ๊บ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 กันใหญ่เลยค่ะโอ้โหรักเฮลรักเฮล
เต๊ เต๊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 
โอ้ โอ้โห โอ้โหโอ้โหดีใจมากอันนี้ท่าของความดีใจนะคะอยากได้เฮลมานานแสนนานนะคะอ่านี่มินดามินดาชอบไหมแบ่งกันเล่นนะลูกนะต้องแบ่งกันนะคะเนี่ยมันตัวยาวนะเด็กๆมันมีไซส์เล็กกว่านี้อีกอะประมาณครึ่งนึงอะ
ไม่ลง
เนี่ยแบบอีกครึ่งนึงก็มีนะแต่ตัวเล็กกว่านี้อันนี้ตัวใหญ่
แม่มาเล่นกัน มา
อามินดาเอาเสียบกับดินสอดูซิอ่าเห็นไหม
อา อามีรูด้วย
ใช่มันมีรูเอาไว้ให้เราเสียบ
แม่แม่วันนี้จะสองคนนี้
เวลาทำการบ้านนะ ไหนอะ
อืม อื
อะไรกันจ้าเฮลสองตัวนี้จุ๊บจุ๊บกันรักกันนั่นเองผมมาถึงก็รักกันโชว์เลยนะคะ
ม แม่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 ตัวสีชมพูขอเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนอะ
อืม
มินดาดูพี่เขาแสดงดิ
อืม
โอ้จุ๊บจุ๊บมัวมัวโอ้รักกันรักกัน <laughs> ไหนอีกไหนอีก
อ่า เออ ไม่ไม่ไม่มีผู้หญิงบ้างเนี่ยเหรอ
โอ้รักกันรักกันเออรักกันรักกัน
แม่แม่จะมีอ่าผู้หญิงคนเดียวเองเออ
อืม
ผู้หญิงคนเดียวเอง
อืม
เออเออเออ
โอ้ตอนนี้เฮล ก็ไปเข้าแถวจุ๊บนะคะ
ตื้อ
แล้วก็เรียงกันนี่โอ้ยเป็นแถวเลยสีเขียวล่ะ
เออ แม่แม่แม่ค่ะแม่เล่นด้วย
ได้สิ
แม่แม่บริจะเอาตัวสี
อืม
อ่าตัวสีฟ้า
ให้แม่ขอติดจอเลยนี่แม่ชอบตัวนี้ สวัสดีจ้ะเฌอมีมินดา
เด้
และ
อเออ
<laughs> โอ้ยสีดำนี่มาจากไหนฉันขอสวัสดีก่อนสวัสดีเฌอมีมินดา
เนี่ย ไม่ไม่เราเป็นดินต่อเราไม่พูดเราเป็นดินต่อ
และ เพื่อนๆของเฌอมีมินดาสวัสดีสวัสดีฉันขอแนะนำตัว
ไม่ไม่ไม่เราไม่พูดเราเป็นดินต่อ
เออเออมินดาไม่พูดมินดาเป็นดินสออ่าสวัสดีจ้าเธอตัวเจ้าตัวสีฟ้า
สวัสดี
เราเป็นเพื่อนกันนะ
โอเค
ฉันหุ่นยนต์สีเหลืองมีจออยู่ที่หน้าด้วยเห็นไหม
แล้วข้างในเธอมีตาไหมเนี่ย
มีสิฉันเป็นตาส่องแสงเลเซอร์เรดาร์ <laughs> ตาส่องแสงเรดาร์เอาไว้
นี่ สีฟ้าเหมือนเราลอยตรงนี้
มองทะลุจอใช่แล้วใช่แล้วตาของฉันเอาไว้มองทะลุจอได้เลย
แม่ไม่ได้ตัวกระเด็นมา
วายไอตัวเขียวตัวเขียวมานี่ตัวเขียวตัวเขียวมานี่ตัวเขียวตัวเขียวไปไหนไปไหนตัวเขียวมา ตัวเขียวมานี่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 มาเป็นเพื่อนกันตัวเขียวมานี่ก่อนไอตัวเขียววิ่งไปไหนโอ้ย
เอ้า อืมอืม เอ้ามาไม่เราเป็นดินต่อ
อ่าโอเคฉันหาเพื่อนใหม่ก็ได้โอ้ตื่นตื่นกันให้หมดเลย ตื่นกันให้หมดเลย
ว่าเราเป็นดินต่อก็พูดไม่ได้ว่าเป็นดินต่อ
ไหนลองยืนซิลองยืนซิ
แม่ขาวๆมันคืออะไร
ไหนอะ
เนี่ยขาว
อ๋อรอยรอบปากเขากับรอบตาเขาตัวนี้จะมีความพิเศษจะมีสีขาวล้อมรอบนะจ๊ะ อืมนี่ตาเขาก็สีขาวกันหมดเลยแต่ว่าตัวนั้นเมื่อกี้มีปากปากเป็นสีขาว อ่าตัดพามาตรงนี้จ้ะยืน
แม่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 นี่คือคุณครู
โอ้ยยืนเรียงกันให้หมดเลยจ้ะ
แม่แม่จ๋าแม่เขาจากเคารพธงชาติอันนี้คือคุณครู
ไหนจ้ะคุณครูคุณครูตัวสีดำมาอาตีกองเนี่ยเหรอจ๊ะ
เนี่ยคุณครู เด้อ
อืม
ไม่ได้ถึงคุณครู
อ่านี่นี่เหล่าเฮลนะคะกำลังเข้าแถวเคารพธงชาตินะคุณครูบอกเลยจ้ะ
เข้า เข้าแถวจ้ะแม่ เข้าแถวแม่จ๋าคุณครูมินดาแขนชื่อให้
อ่าคุณครูมินดาเช็คชื่อเลยจ้ะ
อุ้ย
เป็นไงคุณครูเป็นไงนักเรียนคนนี้เกเรเหรอคะคุณครู
ไม่ใช่คอขยะ
ฮะ
ว่างหัวคุณครู
ว้ายทำอย่างนั้นไม่ได้นะคะเอาขยะไปขว้างหัวคุณครูได้ยังไงจ้าตัวนี้ไม่ดีนะคะ อย่างนี้ต้องโดนทำโทษนะเด็กเกเรไม่เอานะจ๊ะเฮลไม่เอานะคะไม่ควรทำนะคะคุณครูทำไงดี ทำยังไงกับเด็ก
นะคะแม่
เด็กเฮลคนนี้โอ้ยเด็กเฮลคนนี้ร้องไห้อะค่ะแม่นะคะ เออมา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 หาแม่มาเดี๋ยวแม่จะสั่งสอนนะคะโอ้ย
แม่ตัวนี้แม่จะเขียว
โอ้จ้าจ้าตัวสีเขียวเจ้าเฮลน้อยตัวสีดำเจ้าไปทำคุณครูแบบนั้นไม่ได้นะจ๊ะฟังแม่นะเชื่อฟังแม่นะโอเคโอเค
เออ มามาแม่นี่
อืมไหนแม่น่ะโอ้แม่สีเขียวโอเคแม่มาช้าเหลือเกิน เจ้าเฮลฟังแม่นะจ๊ะ เจ้าจะไปทำกับคุณครูแบบนั้นไม่ได้เข้าใจไหม
ประเทศไทยรวมกัน
เอายืนก่อน
ชา
มามาอบ อบรมนอกนอกแถวเจ้าอย่าไปทำกับคุณครูแบบนั้นอีกนะจ๊ะไม่งั้นแม่จะลงโทษเจ้านะเดี๋ยวจะไม่มีเพื่อนเล่นด้วยแล้วก็จะคุณครูไม่รักนะจ๊ะเข้าใจไหมจ๊ะโอเคโอเคจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้วครับ
เอา
ไปเข้าแถวก่อนนะครับกับเพื่อนๆอ้าวทำไมเพื่อนๆล้มหมดเลยอ่ะโอ้เพื่อนๆเข้าแถวนานเป็นลมกันหมดเลยโอ้ยเหลือหุ่นยนต์ตัวเดียวโอ้ยที่แข็งแกร่งนะ ใช่แล้วฉันแข็งแกร่งฉันแข็งแกร่งที่สุดคนอื่นเขายืนเป็นลมกันไปหมดเลยโน่นยืนเข้าแถวเคารพธงชาติกันเป็นลมหมดเลยโน่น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 เหลือฉันนี่แหละฉันแข็งแกร่งที่สุดนะจ๊ะ
แม่ยังไม่ได้ยังแม่ก็ลมอีก
อุ้ยเดี๋ยวแม่เป็นลมเหรออ้อโอ้ยนั่นไงแม่เป็นลมไปแล้วแม่ร้องอ้าเป็นลมไปเลยโอ้ยใครก็ได้ใครก็ได้ช่วยด้วยช่วยด้วย
ฉันมาแล้วมีอะไร
มามามา โอ้คุณครูคุณครูนักเรียนเป็นลมกันหมดเลยนู่นนะคุณครู
โวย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 ไปโรงพยาบาลเลย
เรือ เรือพรมคนเดียวที่ไม่เป็นลมพรมแข็งแรงมาก โอ้ยคุณครูพานักเรียนทั้งหลายไปส่งโรงพยาบาลค่ะ
แม่แม่แม่นี่ไง อ่ะ
นายจ้าวายคุณหมอคุณหมอ
อ่ะ
โอ้ยคุณหมอคุณหมอช่วยหน่อยคุณหมอ
เสร็จแล้ว
โอ้ยให้พักผ่อนนะจ๊ะโอเคหายอ่านักเรียนทั้งหลายนี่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 นำตัวส่ง
อ้า
โรงพยาบาล
เยอะจัง
เรียงกันเลยนี่นี่นี่เรียงกันเลยให้คุณหมอ
ทำไมเยอะเนี่ยด้วย
อ่าคุณหมอทำการรักษาแบบเรียงคิวเลย
เออ เอาสิ
นี่นี่คุณแม่ด้วย
เออแม่
คุณหมอคุณหมอนักเรียนเยอะมากรักษาเลยรักษาเลยคุณหมอรักษาเลย
แม่ นักเรียนเยอะมากเยอะ
ใช่ใช่เป็นลมกันหมดเลยเลือดฉันนี่แหละแข็งแกร่งที่สุดเฮ้อเอาคุณหมอเร็วๆหน่อยครับเร็วๆเร็วๆมาช่วยกันหน่อยคุณหมอ
เอา
มาเร็วนั่นเพื่อนๆฉันที่หายจากการเป็นลมแล้วว้าย
เนื้อ
ลมกันเป็นโดมิโนเลย
อ้าวแม่มันจะมันลุยไม่ได้นี่
อ๋อยืนได้ลูกยืนได้อะตั้งใหม่ตั้งใหม่นี่เข้าแถวแบบฉันนี่ตรงตรง
เด้อ
ตรงตรงยืนตรงตรง อย่าดื้ออย่าล้มยืนดีๆว้าย ใครมาเตะขาฉันฉันล้มไปด้วยเลยเนี่ยฮะ
ฉัน ฉันเอง
เอไอเจ้าตัวเรืองตัวโนนอยากมีเรื่องกับฉันหรือไงฮะนี่ เข้าแถวดีๆอ่า
โอ้ยโอ้ยที่รวมงานกันนะ นี่ ที่รวมงานกัน
และตอนนี้นะคะเหล่าเฮลทั้งหลาย คุณหมอก็ได้โอ้ย
อุ้ย
คุณหมอก็ได้ช่วยเหลือนะคะทำการปฐมพยาบาลให้ฟื้นขึ้นมานะคะ แต่ว่าโอ้ยเหมือนจะยังไม่แข็งแรงดีนะคะเหล่าเฮล เป็นลมกันอีกแล้วค่ะ
ให้ถึงวิสาใจ
เออ แต่ละตัวนะคะกำลังพยายามยืนค่ะเด็กๆ อ่า ยืนเข้าแถวเคารพธงชาติกัน อ้าว ตัวนั้นขึ้นมาอย่าเพิ่งเป็นลม วาย วาย
แม่ดูไม่ได้เนี่ย
ยืนได้ลูกยืนได้อ่านี่ยืนได้แล้วว้าย
ไม่ไม่ไม่เพราะเรามันพัด
นี่นี่นี่เอาใหม่เอาใหม่
อ๋อลองดูแลเพราะเรามันพัด
ค่ะ นี่ อ่า ยืนว้าย ไอตัวนี้ทำไมยืนไม่ค่อยได้เนี่ยฮะ
แม่
โอ้ เจอถล่มซะแล้ว โอ้
ตี
และแล้วตอนนี้นะคะ เหล่าเฮลทั้งหลายก็มาขี่เรือ jet speed ค่ะ โน่นเลย เรือ jet speed ของพี่เชอร์มี วิ่งไปแล้วค่ะเพื่อนๆ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ตืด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 เลี้ยว กลับมารับเฮลตัวอื่นด้วยนะจ๊ะ
แม่ตกน้ำ
โอ้ ตกน้ำตูม ตัวตัวสีดำไม่รู้นะคะ ว่าเพื่อนๆตกน้ำไปแล้ว กลับมารับตัวใหม่จ้ะ มาเลยมาเลย
แม่วันกลับมารับตัวใหม่
อืมเจ้าเพื่อนๆไปปล่อยน้ำทุกตัว
แม่แม่เขาเป็นคนร้ายเนี่ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วใช่แล้วเป็นคนร้าย
แม่ แม่แม่ดูตำรวจมา
เป็นคนร้ายหรอก
เธอต้องถูกจับ
โอ้โห
แม่ดูเขาคุก
โอ้ โอ้เข้าคุกไปแล้วนะคะ ถูกจับแล้วเหรอพี่ชามีโอ้โห
เตะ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  เตะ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 
อืม
เตะเตะเตะแม่แม่ดูได้โจรมาอีก
โอ้โจรมาอีก โอ้โห สุดยอดมาก
แม่ตัวสีเขียวก็มีลำเหลง
ใช่พี่จา ตัวสีเขียวผมเขาจะตั้ง
แม่มีอ่าแม่ดูโจร
แม่แม่
ๆจ้ะ
โจรหลายคนมาก
ไหนโจรโจรอยู่ไหนอะโจรอะ
นี่มันก้น
โอ
แม่แม่จ๋าแม่โจรหลายคนเลยเดือ
้ก้นจ้ะ ใช่ใช่โจรหลายคนเลย
แม่จ๋านี่มันก้น
เหตุการณ์หลาย
อือหือ อันนี้โจรหมดเลยเหรอคะเนี่ย
มันก็ก้น
อ่ะสรุปความจริงแล้วเขาเป็นโจรเหรอ
ก็โจร
โอ้โจร
แม่คนนี้คนนี้ไม่ใช่โจร
นอนเรียงกันเป็นแถวเลยอะ
แม่แม่นี่ตำรวจเนี่ย
หรอตำรวจมีคนเดียวเนี่ยนะ โอ้โหตำรวจสุดยอดมากเลยอะจับโจรผู้ร้ายอ๋อ
แม่นี่ก็ตำรวจเนี่ยสองคนเนี้ย
นั่นเป็นผู้ช่วยผู้ช่วยคุณตำรวจนะคะ เป็นผู้คุมเหมือนกันนะ เออคอยดูแลโจรคนร้ายนี่นอนกันเรียงกันเป็นแถวเลยอะ
แม่โดนตำรวจชนบวกว่าร้อน
ใช่ใช่
เขา อุ้ย อ้
อะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น
เขาคุณแจคุณตำรวจตอนคุณตำรวจนอนก็เข็นไป
อ๋อแอบมาขโมยกุญแจคุณตำรวจใช่ไหมคุณตำรวจจัดการเลย
เอา
มาแอบขโมยกุญแจน่าจัดการเลย
เอา แม่ดูหน้าเป็นแผลเนี่ย
โอ้หน้าเป็นแผลเลยนะคะ คนร้าย
อ่ะแม่เป็นคนอินเดียเนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้ โอ้โหอาจจะเฮลตัวนั้นทำอะไรอยู่คะ
แม่แม่เขาให้เขาขึ้นบนจรวด
โอ้ยขึ้นบนจรวดไปแล้วตัวสีดำโอ
แม่แม่
้
เจอเขา นอนหลังเพื่อน
โอ้ยตัวนี้ล่ะคะ
นอนหลังเพื่อน
โอ้ยขี่กันสองตัวเลยอะขี่ที่สองนะ โอ้ยไปแล้วค่ะสองตัวซ้อนหลังเพื่อนมินดาบอกโอ้โห
ไป เด้เด้
โอ้ตอนนี้จรวดก็พาลงมาสู่โลกแล้วใช่ไหมคะพี่ชนีโอ้
เอ้า จรวดพัง
ทำไมตำรวจพังลงมาแรงขนาดนั้นอ่ะโอ้
เอ้า
หัวทิ่มหัวตำหมดละ
แม่มันได้แล้วเอ้า
โอ้โอ้
เชื่อเชื่อดีมันลงนะ
อ๋อ ตกอีกไหมตกอีกไหมโอ้ โอ
แม่แม่สับประหลาดเล่นอยู่เนี่ยสับประหลาดโพลี่
้ โอ้โหโดนสัตว์ประหลาดโพลี่เล่นนะคะ
เดิน
โอ้กระเด็นมานี่เลย
แม่แม่จะดูดูเขาไม่ลงเอ้ามันมันไม่ถูกมันก็ทำไมดี
โอ้โห
นั่นอะไรอ่ะแต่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 ทำไมจรวดของฉันใช้ไม่ได้
ไม่ถูกอะ
แต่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 
ผิดปกติหรือเปล่า
สุดยอดมาก
แต่ สร้างมาซ่อม
โอ้โหแต่ละคนจินตนาการไปถึงจะลงจรวดแล้วค่ะเพื่อนๆ
ฮัลโหลได้
โหอาจจะเฮล
มันคงข้าง
อาจจะเฮลนี่ทำได้ทุกอย่างเลยเนาะสปังกี้เนี่ยสุดยอดมากเลยอ่ะ
อ่าเอ้ยกลับมาแล้วเอ้า
โอ้โห สวัสดีจ้าสวัสดีวันนี้แม่ค้ามีของเล่นมาใหม่ โอ้ยลูกค้าลูกค้าลูกค้า
เรา
ลูกค้า
เอาตัวนี้เราเอาตัวนี้
ลูกค้าใจเย็นลูกค้าใจเย็นลูกค้าใจเย็นแม่ค้ายังขายไม่ทันจ้าลูกค้านั่งลง ใจเย็นๆนะจ๊ะไหนนี่วันนี้แม่ค้า
อันนี้เป็นเพลงฉันฟังเพลงเขาแล้วเอ
โอ
อ
้
ตื้อตื้อตื้อ
แม่ค้าเอาของมาลงใหม่จ้า
ตื้อตื้อตื้อ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมมีให้เลือกมากมายอุ้ยตัวนี้น่ารักกว่าเขาเลยนะจ๊ะ
ตื้อตื้อตื้อ ตื้อตื้อ
<laughs> ตอนนี้ขอเข้าแก๊งด้วยค่ะนี่แม่ค้ามีมาขายมาใหม่เลยเพิ่งเอาลงเลย
ตื้อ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  ตื้ อตื้อ ตื้อตื้อตื้อ
ลูกค้าอารมณ์ดีมากค่ะร้องเพลงไม่ยอมให้แม่ค้าได้พูดเลยสนใจตัวไหนหยิบได้เลยจ้ะตัวละหนึ่งร้อยบาท
ตื้อ
อุ้ยเอาไปกี่ตัวนะเดี๋ยวคิดตังค์นะจ๊ะคิดตังค์นะจ๊ะไหนๆพอหรือยัง
ยัง
อ่า
อีกตัวหนึ่ง
หรือว่าใครจะเหมาหมดจ๊ะ อ่าใครเอาตัวไหนบ้างตัวละหนึ่งร้อยบาทเดี๋ยวเรามาคิดตังค์กันนะจ๊ะ อ่ามือใครยาวสาวได้สาวเอาค่ะอุ้ยมินดาเมื่อกี้จะหยิบตัวนั้นคิดได้วางนะจ๊ะเอาเฮล
ว้าว
ตายของของของหนูคนนี้มีกี่ตัวจ้าไหนไหมคะขอดูเซ ไหนจ้าเอาวางลงเลย
มานับกัน นับ อันหนึ่งตรงตรง
หนึ่ง
ไม่มีน้ำนับเหมือนกัน
สองสี่ห้าเจ็ดหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
นับดีๆนับดีๆนับดีๆนับใหม่มีดานับใหม่
สิบเอ็ด
มินดา
สอง
มีดานับใหม่
มินดานับใหม่เหมือนพี่
สา
ฟังฟังฟัง
เออ
ม
ฟังฟังมีดามีดาเลย
สี่ ห้า หกเจ็ดอ่ะของพี่มีเยอะ ไหนไหนรับผมดับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
<laughs> แล้วของมินดามีกี่ตัวอ่ะพี่นับช่วยอ่ะ โอ้ยมินดาจ่ายมา
ของพี่มีเจ็ด
หก ร้อยบาท จ่ายมามีเธอมีพี่จะมีลูกค้าคนนี้เจ็ดร้อยบาทค่ะอุ้ยขอบใจนะจ้ารวยรวยสวยๆทุกคนนะจ้ามาอุดหนุนเหมาไหมคะไปหมดเลยอุ้ยขอบใจแต่ขอบใจ อ่าเดี๋ยวตอนนี้แม่จะปล่อยให้สองสาวเล่นกันให้หนำใจเลยค่ะ หลังจากที่รอคอยมานานนะคะฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะ เดี๋ยวแก๊งสปังกี้เดี๋ยวมาทักทายเพื่อนๆใหม่นะในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะสองสาวบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนเร็วบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะเก่งมาก